สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองฮีได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญทั้ง4ท่านครับผม กราบนิมนต์ท่านพระครูวิเวกธรรมานุกูลวัดป่ากัญจนารามจังหวัดนครพนม กราบนิมนต์หลวงพ่อคำพันธ์จิตตธรรมโมวัดป่าดอนจิกจังหวัดอุบลราชธานีกราบนิมนต์หลวงพ่อทองจันทร์ จากที่พักสงฆ์หุบเขาผาจันทร์นครราชสีมาและกราบนิมนต์ท่านพระครูอุดมวนานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดป่าอุดมวนาสรรค์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ทั้ง4รูปขอรับผม ครับและในลำดับต่อไป ให้ขอเรียนเชิญ ท่านโชติวงศ์สุเพ็งเกษตรตำบลนามะเขืออำเภอปราปากจังหวัดนครพนม ให้ขอเรียนเชิญท่านสราวุธไตรราชรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมประชากิติยาภา1นครพนมจังหวัดนครพนม ให้ขอเรียนเชิญท่านสมบูรณ์ผ่านเมืองเกษตรตำบลหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปราปากจังหวัดนครพนมและ ให้ขอเรียนเชิญ คุณอนามัย ปะเปียวผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 12 ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญทั้ง4ท่านครับผม กราบนิมนต์ท่านพระครูภัทรธรรมสิริวัดป่าคำเกิ้งจังหวัดอุบลราชธานี กราบนิมนต์ท่านพระครูเมธีศาสนธรรมรงค์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมและ กราบนิมนต์ท่านพระครูภาวนาสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่ามหาชัย และกราบนิมนต์ท่านพระครูสุศีลสังวรเจ้าคณะตำบลปราปากเขต2อำเภอปราปากจังหวัดนครพนม กราบนิมนต์ทั้ง4รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ขอรับผม
ค่ะ เอานั่งด้วยกันก็ได้ค่ะ
ครับในลำดับต่อไป ใครขอเรียนเชิญท่านผอ.ชาลินีวิโยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างแห่ ใครขอเรียนเชิญท่านวิเศษคำไพนักวิชาการแรงงานจังหวัดมุกดาหาร ใครขอเรียนเชิญท่านทรงศักดิ์กวานประชาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโนและใครขอเรียนเชิญท่านผอ.ธนงชัยเจริญรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา1นครพนม ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลหน้าเมรุครับเรียนเชิญทั้ง4ท่านครับผม กราบนิมนต์ท่านพระครูประภาสสารกิจเจ้าคณะตำบลปราปากเขต2กราบนิมนต์ท่านพระครูโพธิรัตนวิมลเจ้าคณะตำบลหนองเทา กราบนิมนต์ท่านพระครูพิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลโคกสูงและกราบนิมนต์ท่านพระครูอรุณสุตตาภรณ์เจ้าคณะตำบลโคกสว่าง เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ทั้ง4รูปครับผม ครับและในลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญท่าน นุชนาถเลิศสงครามท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮี ใครขอเรียนเชิญท่านสวัสดิ์ลำทองท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง และใครขอเรียนเชิญท่าน คารมจิตมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเรนู ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลหน้าเมรุครับ กราบนิมนต์ท่านพระครูปทุมกิจจาภรณ์เจ้าคณะตำบลนามะเขือ กราบนิมนต์ท่านพระครูธำรงสังฆการเจ้าคณะตำบลหนองฮีเขต2กราบนิมนต์ท่านพระครูเมธีธรรมประโชติเจ้าคณะตำบลกุตะไก้ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับผม ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านอดิศักดิ์เทพะนะครับก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และในลำดับต่อไป ใครขอเรียนเชิญท่าน นายก ไตรสมุทรจันทร์ศรีเมืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดพิเศษใครขอเรียนเชิญท่านสจ.จิตราชวังกะธาตุท่านสจ.เขตอำเภอปราปะ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดพิเศษ ใครขอเรียนเชิญครับผม กราบนิมนต์ท่านพระครูสุนทรชยาภิวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอปราปากจังหวัดนครพนม เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลชุดพิเศษกราบนิมนต์ท่านพระครูสุนันท์ธรรมสถิต เจ้าคณะ อำเภอปราปากจังหวัดนครพนมเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลชุดพิเศษกราบนิมนต์ขอรับผม ครับก็ ขอบคุณท่านนายกราชมนตรีศรีเมืองและก็ท่านสจศิริราชวังกระธาตุนะครับผม ครับการทอดผ้า บังสุกุลหน้าเมรุก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับณขณะนี้ก็จะเป็นการรอนะครับณขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ณขณะนี้ก็จะเป็นการ รอขบวนเชิญหีบเพลิงพระราชทานนะครับซึ่งก็กำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ ขออนุญาต